โอเคครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Nik Rider นะฮะ กับเช้าวันที่หลังวันฝนตกเมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เลย มีหมอกเต็มหมดเลยนะครับ มองถนนสองข้างทางไม่ค่อยเห็นเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับไปกัน ดูบรรยากาศรอบข้างเพื่อนๆหมอกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มองแทบไม่เห็นทางเลยนะฮะ อุณหภูมิเครื่องยนต์หนึ่งขีดนะครับ หลังจากที่ห่างหายจากการลงคลิปไปนานก็วันนี้ก็น่าจะได้ลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ โอเคนะครับ อืออากาศหนาวมากเลยผมใส่เสื้อแขนสั้นมาทำงานนะดู โอเค let's go นะครับ ข้ามสะพานแม่น้ำห้วยโตง ตอนนี้กำลังทำโครงการสร้างเขื่อนกักน้ำเพื่อรองรับน้ำตอนหน้าฝนนะฮะ ว้าว โอ้โหเพื่อนๆมองไม่เห็นทางเลยนะครับ อากาศหนาวมากเลย หนาวแล้วก็เขาเรียกว่าหมอกเต็มนะครับ อยู่ที่ริมน้ำก็จะเห็นปางอุ้งเหมือนกับที่อยู่อ่า ในที่เขาเรียกว่าเชียงใหม่หรือเปล่านะไม่แน่ใจ โอ้มองไม่เห็นเลยนะครับหมอกเยอะมากนะครับเพื่อนๆโอ้ ไม่มีกันฟ้าใสอ่ะ โอ้โห วันนี้ข่าวสารเหตุการณ์เรื่องเอ่อรถนะครับก็ หลังจากที่ทางซูซูกิก็เปิดตัวพญาเหยี่ยวของเขาออกมานะครับ ก็มี เขาเรียกว่าหลายๆสำนักหลายๆช่องนะครับได้ทำคลิปลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เพื่อนๆก็หาชมคลิปได้นะครับส่วนช่องผมก็ทำไปแล้วนะครับทำไปแล้ว แต่ยังไม่ได้เจาะลึกนะครับก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ทำเวลากันแล้วกันนะ สายละ โอ้โหอย่าข้ามมานะไอ้หมา รถมีอาการเบรกหน้าดิ้นผมยังไม่ทันได้แก้ไขอะไรนะเพื่อนๆ หนาวโว้ยโคตรหนาวเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะเช็ดเช็ดหน้ากล้องแป๊บนึงนะขออนุญาตนะครับทุกคน แต่ระยะนี่ที่ผมมอง ไม่เห็นนะ เช็ด มีฝ้าข้างในด้วยนะครับ คิดผิดแล้วกูใส่เสื้อแขนสั้น นึกว่าอากาศจะไม่หนาวมากนะครับเพื่อนๆที่ไหนได้ โคตรหนาวครับ ไม่ได้ขับรถ วันนึงครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกนะฮะก็เลย นั่งรถยนต์ไปทำงานนะฮะวันนี้ก็เลยเอาออกมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับถามว่าเป็นรถที่ดีไหมสำหรับ ใช้งานทุกวันนะครับผมใช้งานทุกวันจริงๆนะครับรถ ซื้อมาใช้งาน <laughs> ไม่ได้ซื้อมาจอด โอ้โหขี่ไปทำงานทุกวันทั้งทำงานทั้งทริปทั้งเที่ยวนะครับ ก็ เช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะที่เขากำหนดนะครับเพื่อนๆก็ถือว่า ใช้ได้นะ สำหรับผมนะครับ ถามว่าประหยัดไหมระยะทางระหว่างที่ทำงานถึง บ้านผมหรือว่าบ้านผมไปที่ทำงานก็ระยะประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลไปกับสามสิบนะครับผมใช้น้ำมันอาทิตย์ละสองร้อยบาทนะคันนี้นะครับ เที่ยวเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ความประหยัดนะฮะ รถผมทำอะไรไปบ้างหนึ่งหลักๆก็จะมีท่อหนึ่งใบนะฮะ เซียวหน้าแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก่อนผมเคยใส่ยางขนาด up size นะ ใส่ยางใหญ่เพื่อความสวยงามแต่ที่ไหนได้ครับโอ้โห เพื่อนๆ ที่ไหนได้ รถมันพับโค้งไม่ได้ครับเพื่อนๆ มันเป็นแบบว่าวืดๆยังไงอะเพราะว่ายางมันกลมนะครับผมก็เลยเปลี่ยนออกนะฮะ เป็นยางเขาเรียกว่ายางเก่าของซุปเปอร์ตามนะฮะที่ตามแกได้สัมปทานให้นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับ โอเค ถึงทางแยกแล้ว เกือบสองโมงแล้วนะครับ หมอกโคตรเยอะนะครับมองไม่เห็นข้างหน้าเลยนะครับต้องขับอย่างด้วยความระมัดระวัง โอ้วิ่งเลยวะ โอ้ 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 แม่งขับรถขวางแล้วจะเลี้ยว นี่ครับเพื่อนๆตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับบอกไว้เลยย้อนศรมาอันตรายมากเลยครับ กินอะไรวะ ปิดทักชั่นขี่แม่งเลย นี่ครับดูครับ ดูยายคนนี้ครับเพื่อนๆกำลังย้อนศรมา นี่ครับ ฟึบ เดี๋ยวเข้ากรมทาง อารมณ์เปลี่ยวอยากลองสัตว์ดู เหมือนฝนจะตกนะบรรยากาศครึ้มๆนะเพื่อน โอ้โห อันนี้ที่เปลี่ยนเส้นทางคือขี่เลยมามาเข้าทางอ่าเขาเรียกว่าศาลาบ้านแก่นนะ ลองดูนะครับเพื่อนๆตะกี้ ไม่ได้ขับนานอยากลองซัดรถดู อ่ะ มันขับมันไหมหรือว่าขับมันอยู่นะนะครับ อืม อืม โอเคไปไปหามอนดีกว่า